สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราสิไปอั่นหาขุด หาขุดเพียงหาขุดแมงกะนูนแล้วก็ อัน จีน่ายเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ว่าเราสิได้หลายบ่ ไปกับพ่อใหญ่ผู้เนาะมื้อนี้ก็เพิ่นเพิ่นพาไปมื้อนี้ตอนนี้ก็เก้าโมงปลายเลยเนาะ ไปสวยเนาะมื้อนี้เพื่อสิเปลี่ยนตีนรถแล้ว ตีนเหล็กเนาะครับเปลี่ยนใส่ตีนยางพี่น้อง เทิงไปอูดแมงจงเลย ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปลุยไปละกันเฮา เอาแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิออกจากบ้านพี่น้อง ใกล้ชีวิตบ้านเฮาแล้วเนาะ ออกฮอดทุ่งนาแล้วไปสวยแต่สวยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง สิบโมงล่ะ ใกล้สิเข้าสิฮอดสิบโมงแล้ว ถ้าเปลี่ยนตีนรถหลายอันพันแนวพี่น้อง เอาเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด ฮอดที่เป็นที่หมอยเนาะบัดนี้เนาะ ฮอดดินเฮาเนาะ ทำเมฆพี่น้อง หาเอาเบิดส่วนซุแนวเนาะมื้อนี้ ซึ่ง หาล่าเบิดส่วนซุแนวมื้อนี้ อีน่ายแล้วก็แมงขนูนแล้วก็แมงจงพี่น้อง เอาเบิด มีสามชนิดมื้อนี้ เอาแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิไปพี่น้อง ไปอูดแมงจงเนาะ ไปอูดแมงจงก่อนเฮา อูดแถวบอนเก่าเลยพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นกันว่ามันสิมีให้เฮา อยู่บ่เนาะ ถ้าคนบ่อูดก็คือสิมี ถ้าคนอูดก่อนก็โยพี่น้อง เอาแล้วเนาะพี่น้องมานี่มาฮอดโกนแล้ว โกนที่เฮาอูดตอนนั้นเนาะ มาเบิ่งกันว่ามันสิมีให้อยู่บ่เนาะ เทื่อนี้ ถ้าคนบ่อูดคือสิมีพี่น้อง ถ้าคนมาอูดนี่ ก็ มีแต่บ่หลายเนาะ อ่าไฟไหม้มื้อนี้ก็จะเอามาอูดแล้วไฟไหม้ว่าจั่ง
อูดแล้วบ่ให้ก็เลยใช้มาอูดต่อ
มีคนมาอูดแล้วบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสิมีให้อยู่บ่เนาะบัดนี้ นี่พี่น้อง ขี้มันก็มีหลายอยู่เนาะไง ขี้มันเนาะพุ่นๆมงๆอยู่เนาะ มันกินแบบมันกินยางอันนี้เนาะกินยางของใหม่
ฝนฝนเหรอ
ส่วนพ้นน้ำเนาะมันเข้าหูเข้าโกนเนาะ
ตกเขา ฝนตกก็บ่มี
ฝนตก มีแต่ยามฝนตกเนาะมันจะเข้าหูพี่น้อง บ่บ่แม่นฝนตกมันก็บ่เข้าเนาะเข้า เข้าก็ตัวน้อยเนาะตอนนั้น เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้ว มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิมีให้อยู่ประมาณอยู่เนาะ
กำลังปลูก ย่านว่าส่งแล้วบ่บุบพอดี
อืม
มาส่งเนาะ
เห็นบุบเมียอย่างพี่น้อง
แต่คันมีเดินอยู่แล้ว อันมีแต่เฮาเอาไฟขึ้นมิดพุ่น บึก แหละเขาเขาอูดไปเฮิงบ่จักอันนี้
แม่งคนอุดไว้เฮิงมาหยัง
ว่านี่มันชื่อนี่มันจักอันนี้ โอ้บ่ โอ้เลย เข้าอันนี้นะ
ผิดพลาดแล้วพี่น้องบัดนี้
แหละ ได้ผักเนาะมันจงมันมันกินกับผัก
ยังบ่ได้มากินอยู่มื้อนี้
อันนี้บ่มเลยทำเลยเนาะ
บ่มีอะ
มันบ่แต่ละเทื่อเฮาอูดมันยาก
ฐานมีอันคูอึดเลยพี่น้องไผ่จนหมอดเนาะบางทีเนาะ ได้อยู่ สองสาม ตัวพี่น้อง คนหาก็อูด
คนอูดก่อนคนอูดก่อนอยู่อีหลี
ตัวมันกำลังไข่นะตอนนี้มันตัวใหญ่นะพี่น้อง
อันนี้สิบกว่าตัว
ใหญ่อยู่กำหนึ่งนี่เนาะ เอามาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่า
เล่มเบิง
อูดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เล่มเบิงสิดอก
เพิ่นว่าไผ่มันบ่นี่ ย่านไผ่มันบ่ถึงพี่น้องเพิ่นว่า มาเบิ่งดูบัดนี้ปลาที่ทอง บ่มีคือเก่า มันเบิดเนาะคนอูดเลยเลย คนนี้ก็ไกลทางแน่เขามาสำบายพี่น้อง คนก็เลยอั่นเขามาง่ายเนาะเขาก็มาอูด
นี่ อะไรไฟมันยังไม่ทำอันนี้
ฮะ
ไฟหมดไว้ไปยังนี่ออกมานำอยู่นี่โอ้ไฟบ่ถือเคยเอาไหม
อืมได้อยู่ได้
บ่ได้บ่ได้เอาไหมเอาไหมไฟหมดไว้ ไฟบ่ทางขึ้นเทิงมันเลยนะ นี่
ไผ่บ่ขึ้นถึงเพิ่นว่า
เออไฟบ่ถึง
ไผ่มันบ่แห้งพี่น้อง
ไว้ไว้แล้ว นี่ ก็ยังสิบไปโตคนนะ
ถ้าไผ่แห้งมันคูลงอึดแล้วเนาะ
เขาโบราณเนี่ยแหละเขาอุดก่อนเขาบุอุดอายุนี่คือเก่านะ อยู่เนี่ย ไหม
จกเอาแถวโกนอ้าวนี่เทื่อที่ท้ายพี่น้องบัดนี้
บัด ลายเขียวแท้
เทื่อที่สามเทื่อนี้เนาะ เพิ่นว่าไผ่มันบ่ถึงมัน เพิ่นใส่ไม้
อยากเล่มเอา
เงียขึ้นเลยพี่น้อง เงียขึ้นเลยเนาะ นี่
ถึงมันบ่วะ นี่เรื่องนี้แล้วกัน
เบิดแล้ว
แล้ว ก็นี่แหละเล่มเอา เขามาใหม่เนาะ คนอุดก่อนแหละ
คนอุดก่อนพี่เนาะ
คนบ่อุดก็คืออยู่นั่นเยอะ
บึน
ยาวแล้วแหละ ไปจะสิหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันก็
เปิดบัดนี้
คักเลย
เทื่อที่สาม บ่เห็นวีแววเลย กวนไม้กันต่อพี่น้อง เขามาดงมาป่าเนาะมื้อนี้ ชมวิวพี่น้อง มันก็เย็นอยู่แถวบ้านเราอยู่เนาะ เพราะมันมีกกไม้กกตอก อากาศก็ อากาศก็ดีเนาะพี่น้อง มีนกเสียงนกเสียงอันนี้ฮ้องเนาะเสียงสัตว์ฮ้อง ใครก็อยู่บ้านเราเนาะมีเสียง เสียงรถเสียงเพียง มีแต่เสียงเครื่องจักรฮ้อง บ่คือเขามาดงมาป่าเนาะ ได้ยินเสียงนกเสียงหยังฮ้องหลายพี่น้อง เย็น เย็นก็เย็นเนาะ อาหารก็หาได้เบิดซุอันพันแนวพี่น้อง หากินตามดงตามป่าเราแต่กี้เอาขึ้นมาเลี้ยงนี่เนาะบ่เอาบ่ถือของกินเพียงมา มาหากินแถวดงแถวป่าเรา มันมีเบิดเนาะแมงไม้แมงตอกแม่นเพียงหมากไม้หมากตอกก็มีพี่น้อง หาเอาหมากไม้หมากตอกที่อั่นมันเกิดมาจากธรรมชาติเนาะ อืมเสียงหนูฮ้องบ่พี่น้อง เสียงไม้ถูกันเนาะ มาหาโกนไม้กันต่อพี่น้องบัดนี้ฮะหาเอาบ่อนโกนที่อั่นแม่นเพียง ที่คนบ่เคยอูดเนาะที่เราก็บ่เคยอูดพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ว่ามันสิมีไหเฮาอยู่บ่ มาฮอดใกล้ฮอดโกนแล้วพี่น้องบัดนี้ มาลุ้นกันเนาะโกนนี่ว่ามันสิ มีไหบ่เนาะ โกนซะดีมก็มาอูดเนาะแต่กี้เนาะแถวนี้ก็ เพิ่นก็มาอูด ดีมสาวลาวเพิ่นให้พ่อใหญ่ดอนพามาเนาะ มาลุ้นกันโกนนี่เฮา เพิ่นก็บ่ได้มาอูดตั้งแต่หึงแล้วว่าจัก เพิ่นยังคาเฮ็ดนาเนาะหักแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มาเบิ่งกัน หึ อืมแต่หึงแล้วว่าจักพี่น้อง ตั้งแต่เฮามาอูดตอนนั้นผมยังหยัง คนบ่มาอูดเลยว่าจัก มาลุ้นกันเนาะโกนนี่ว่าเฮาสิ ว่ามันสิมานให้เฮาอยู่บ่เนาะ หากินของธรรมชาติ ย้านติดโควิดพี่น้อง หากินของอันนี้เนาะ เขามาใช้ชีวิตอยู่ในดงในป่าก็รอดอยู่จักพี่น้อง ถ้าแบบโควิดเป็นแรงๆเนาะ ถ้าโควิดแรงๆนี่ มาอยู่ดงอยู่ป่ากินข้าวอยู่พี้เนาะนอนอยู่พี้เลย มากินของดงของป่าจักว่าสิ บ่เป็นหยังมาจักพี่น้อง คนก็บ่หลายเนาะอยู่บ้านเราเข้าไปหา หาหลิ้นหากินอยู่ หั้นอยู่นี่เนาะ มักติดเนาะคนหลาย มาพี่น้องมานี่ มาลุยกันเนาะบ่าวพ้วงเนาะสิอูดเองมานี่ กนหันกนนั่นนะพ่อใหญ่ผู้อูดแล้วพี่น้อง
ปลายมันขึ้นเออปลายมันขึ้นเอาจิ้งหางเนี่ย เอาไม้คัดลูกเอาไม้ ไม้เด้อเอาไม้เด้อ ไม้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 แดกขึ้น
อื้อหือหลัวมือพี่น้อง
เสียก็มี ก็มีถาม
ไหม้มือไว้แล้ว ใส่เห็นหมี่ยังเนาะ
มันจะเหมาะอยู่ ส่งเลยเด้อ ไม้เด้อเอาไม้เด้อไม้เด้อ
มีให้อยู่บ่พี่น้อง
หางหางเครื่อง
มีเฮาอยู่บ่เนาะ เบิดแล้ว
หมดไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง
มาเบิ่งกันมันสิมีซะแล้วเนาะ ใช่ไม่มีเฮาเยอะพี่น้อง
อืมมีจับพี่น้องเอ้ย
ฮอดบ่มีซ้ำพี่น้อง
เป็นได้
คือว่าคนคือบ่อูดถึงแล้วเนาะ เบิ่งห้อยคนจักว่าคนอูดอยู่บ่จัก จูก็ไปยามใดไผหมอยามนั้นพี่น้องมันบ่มีอากาศลวงเนาะ เฮาสิได้กินให้เฮาอยู่บ่บาดนี้เนาะพี่น้อง
ต้นไม้ปะ
หากดใหม่กันต่อบัดนี้สิโกนได้เนาะบัดนี้ เบิดโกนอูดแล้วบัดนี้พี่น้อง ว่าสิได้เนาะว่าสิเอามาห่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ห่อกินให้พี่น้องเบิ่ง ห่อใส่ผักนางเลิศพี่น้องนางเลิศ โอ้ยแซ่บเลยจ้ำแจ่ว คำเข้าบักใหญ่ๆพี่น้องยัดเข้าปากอร่อย แซ่บแล้วคักๆเลยพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ซ้ำบาดนี้มื้อนี้ สิได้สิได้ห่อให้เฮาอยู่บ่เนาะ มากินของธรรมศาสตร์ก็บ่ได้ซ้ำโกนใดกันต่อบาดนี้ไปหาโกน อ่าโกนใหม่กันต่อพี่น้องบาดนี้โกนนี้บ่ได้ก็ถือว่าจบเนาะบาดนี้ จบบ่มีหม้องไปอูดเลยเนาะเพิ่นว่ามาอูด มาอูดลองเบิ่งเนาะ โกนนี้เพิ่นเคยอูดอยู่เนาะว่าได้หลาย ไปเบิ่งกันว่ามันสิได้ให้อยู่บ่เนาะบาดนี้ อ่ามาโกนนี้พี่น้องเขาเคยมาอยู่เนาะเทื่อหนึงเนาะโกนนี้เนาะ ตั้งแต่บ่ได้ให้เฮาเลยตอนนั้นบ่ฝนบ่ทันได้ตกเนาะมาเบิ่งกันตอนนี้ฝนตกล่ะ ว่ามันสิมีให้เฮาอยู่บ่ เอาไม้สู้ขึ้นเอาเนาะโกนนี้มันอยู่สูงพี่เนาะมันอยู่ประมาณสองเมตรเนาะ แต่แต่ดินเหาะถึงนะ บ่อนโกนมัน ตอนนี้กำลังมัดไม้มัดเฟืองใส่เนาะ มัดเฟืองใส่ไม้สู้ขึ้นเอาพี่น้อง แล้วตอนนี้ มันดูหมุนปลามาเพื่ออูดอันนี้เนาะ
นี่มันมีน้ำผมควรชอบนี่บ่ งงงบ่มีน้ำ
อ่ะ
โอ้ยสวยควร นี่เรืออันนี้สุดที่ปะนะ
สวยครับพี่น้องฮอบ่มีเนาะกูมันสอดอยู่เทิง
โอ้ย
ฝนตกลงมาแล้วมันก็ถือเนาะ
งู
ได้แต่มั่งหมู่บัดนี้อ้าวสามกูนี้แล้ววันนี้บ่ได้เลยพี่น้อง
มันช่วยช่วยไปเสีย
ไปคักๆเฮา สิบ่ได้มาห้อยเฮาอลีได้นี่ ห้อยผ่านมันนี่พี่น้อง เออมันออกมากินยามคืนเนาะ คนคนเม็ดเงียบมันก็ออกมากินเนาะพี่น้องมันมักปลาดุงทึบๆแบบนี้เนาะพี่น้องถ้าแบบ บอลเป็นแปรมันก็บ่อยู่เนาะ ถ้าคนเห็นมันก็ ก็จะเอาอะไรยิงมันเลยเนาะ อันนี้มันปลาดงทึบมันหมุนไปทางใดก็ได้พี่น้องไหลมันก็บ่ทันเนาะ สาวๆว่าสิ่งก็มักอยู่ดงทึบๆแบบนี้พี่น้อง กระแตก็เล่นเนาะมันเพียงมีเบิด มีหอดผ่าน ผ่านกระแตเพียง หลายอันพันเนี่ยพี่น้องอยู่เนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มอึดแล้ว แต่เก่าน่ะโยหลายพี่น้องแต่เก่า คนบ่อยนี่เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะเอามีปืนมีนี่หาอะไรยิงมันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มอึดแล้ว บ่ยังมีเฮาแล้วเนาะ แต่กี้มันเพียง แล่น แล่นสีตีนแต่กี้ก็หลายเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มบ่มีแล้ว นี่แล้วนะพี่เนาะ แต่กี้ จะเอามาขายหลายนะ แล่นมันมักอยู่ทำอยู่โกนพี่เนาะ มันอยู่โกนเนาะ โกนไม้ มากกว่านี้เฮากันต่อพี่น้องบัดนี้ มาลุ้นกันว่ามันสิมาหายอยู่เนาะเนาะ โกนสุดท้ายนี่เนาะ มื้อนี้สว่าบ่ได้ละมาละมันจงซะพี่น้องมาหาสำรวจป่าเนาะมื้อนี้ หาชมวิวซะว่า มันจงเฮาบ่ได้ซ้ำ ได้ก็สิพ่อ กินแต่เฮาอยู่พี่น้องพ่อได้กินอยู่ส่ำนี้ครับ แต่บ่ได้หลายส่ำเก่าเนาะแต่กี้ก็โย ต้องอย่างหาโลยังเต็ม นี่ ตอนนี้กำลังมัดเพื่องแล้ว ผมจะถ่ายคู่ใหญ่ๆเฮานะแม่เนาะพี่น้อง คู่อื่นๆให้เฮาเลยกู
เขาเรื่องของกระเตกินพยายามจอม
อู้ตอนนั้นชื่อเพิ่นว่าได้หอกระแตแบบว่ามันทน
วายก็ยังได้
มันทนอันนี้บ่ได้มันตกลงมาพี่น้อง
อะไรมาฮะ ไฟบ่แห้งไฟโอ้ยไฟคือหมดคอยใช่ไหม
หือ หือ ตกลงมาแล้ววันนี้
ไฟคอยอันนี้ ไฟคอยนี่เอามือ
แมงมุมก็ตกลงมานำ
ไฟคอยอันนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เอาไฟแห้งก่อน
หาเอาไผ่แห้งกันเนาะพี่น้อง ไผ่คอยโหดเนาะ
โอ้ยไผ่เอ้ย เพื่อเป็นหมัดพอดีนี่
อืม มันตกลงมาทีละตัวสองตัวเนาะ
มันแห้งไผ่ขึ้นบ่ ทันกัน บ่ได้บ่ได้เอามามามา เอาภาษา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมุมใหญ่
นี่ นี่ นี่จะหล่นลง
เอามาเนาะเนาะ มาเนาะ
อืม อืม
บ่ได้เรื่อง มัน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 ไม่ใช่นะ
เอาใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้ อันไผ่ไผ่ตัวนี้บ่แห้งเนาะพี่น้องเป็นไปหาอันหักไม้ใหม่เนาะมาอูดใหม่ ไผ่คอยโพดมันบ่ลงเนาะมันบ่หล่นลงมา นี่นี่นะพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เนาะ มันเต้นห้องพี่น้องแม่งหาเนี่ย ยังจงนี่เนาะ อืมเพื่อจะคุบเอามันได้เนี่ย แกงขาแล้วไปใช้แล้ววะนี่ นี่ ได้แล้ววะนี่ อ่าวันนี้พี่น้องไปเฮ็ดวิธีใหม่เนาะเพิ่นหาเอาไม้ ไม้ตายที่ลำน้อยๆเนาะมามาใส่นี่พี่น้อง เฮ็ดคือแบบเพื่องเนาะ
ถึงมาใหม่
มันจากลุกแห้งพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้มันสิหล่นให้เฮาอยู่บ่ ตอนนี้กำลังจูดนะพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้ ปลาจุดท้ายเนาะบัดนี้โกนจุดท้ายเฮา สิได้พอกินอยู่บ่ มันนี่สิมานให้เฮาอยู่บ่เนาะ มาบัดนี้พี่น้องลุกแล้วบัดนี้ ติดคักเลยเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ
คู่คักคู่คัก
กูอ่าๆเฮานะแม่เนาะ
เอ้ยใหม่ตัวนี้ครับเว้ย สั่งมาใหม่ตัวนี้
อ๋อ
บ่ได้หน่อยเฮ้ย
กวนบักใหญ่เนาะโตเฮาล้มมาจัก ล้มซำโตเฮาล้มมาจักพี่น้อง
ขึ้นหน่อยบ่
กูลงมาเทื่อละสองสามโตพี่น้อง
ให้ลงใจ ให้แห้ง
กูลงมาเทื่อละสองสามโตคุบอ๋อ กวนสุดท้ายเฮา <laughs> ได้อยู่ประมาณสิบปลายโตพี่น้อง
หมดนั้น เกิดฟ้าครับ เป็นไก่ที่คน
โอ้ เพิ่นยังบ่ทันได้ติด ไก่ปลาก็ฮ้องแล้วบัดนี้ คันแล้วพี่น้อง คนคนที่หาเฮาบัดบ่เห็นซ้ำพี่น้องบัดนี้ หม้องเฮาบ่เคยมาจักเทื่อเนาะแถวนี้เนาะพี่น้อง เฮาบ่เห็นกกมันบัดนี้เจ้ามันหักมันอันนี้เอายัก ก็จะเอาอัน เลื่อยไปเฮ็ดอันนี้เอายักพี่น้อง
โอ้มีแต่สาม
เฮาบ่เห็นเนาะ
แล้วก็มาถึงหัก
คนที่หาเฮาบัดนี้พี่น้อง เฮาบ่เคยอูดเนาะโกนนี่มีแต่ดินซาลาวเนาะเห็นมาอูดตอนนั้นไปฆ่าเพิ่นเข้ามาอยู่ เป็นโอนโกนกไม้สะขามเนาะโกนนี่ พวกไม้สักลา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 มมาเบิ่งกันพี่น้องคนสุดท้ายและถ่ายชุดมาพี่น้องนี่
อูดนะครับผมปันไดแล้ว
ยัดเขา มาเบิ่งกัน
มันมีสักมันมีแต่พื้นแหละเนาะ
เอาบ่มีเนาะ
แล้วขึ้น เออ
ดีซะเรามาอูดก่อน เตรียมกูนมันกับอันนี้เนาะ กูนมันสอดออกจากข้างใน
ก่อนแล้วกันวง เดี๋ยวกัน
มาเขามาเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮาพี่น้อง ได้อยู่สองกำเนาะ
ถ้วยหนึ่งถ้วยหน่อยหนึ่ง
ได้อยู่ถ้วย ถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ อืม
ถ้วย ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เนาะตัวไข่แม่ไข่พี่น้อง อืมถ้าได้หลายนี่โยเนาะพี่น้อง ห่อกินกับผักไข่ทองแซ่บ อีเลิศ
ก็ห่อเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ พวกเฮาเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย